ตอนแรกมันจะเป็นหนังเรื่องใหม่ชื่อเรื่องฮักเอ็ดเป็ด แต่พอดีได้โตโน่มาแล้วเอ๊ะมันน่าจะเป็นเรื่องอะไรที่ต่อจากส้มผักเสี้ยนไหม ก็เลยมานั่งคิดทบทวนใหม่กับผู้บริหารของทางเมเจอร์ทั้งหมดว่าเอ้าจากฮักเอ็ดเป็ดเปลี่ยน เป็นส้มปลาน้อย ส้มปลาน้อยเลยตอนนี้ก็เป็นส้มปลาน้อยเลย อีส้มไอปลาอีน้อย ไอ้น้อย ไอ้น้อยไอ้ภาคก่อนนั้นคืออะไรนะ ส้มผักเสี้ยนคือไอ้ส้ม ไอ้ผักไอ้เสี้ยนอันนี้ก็ส้มเหมือนกันแต่เกิดคนละที่ ไอ้ส้มนั้นนะหักอกเขาในเรื่องส้มผักเสี้ยนแต่ส้มนี้ไปดูเอาเองส้มคนนั้นเขาจะหักอกอีกนี่อีกไหมและคนนี้อีกไหมสองคนเลยทั้งเต้ยทั้งโน่โดยคนนี้แหละส้มครับ มันก็จะเป็น เรื่องของพ่อนี่ก็รักลูก ก็เล่นนี่เป็นพ่อของนางเอก แล้วก็คุณฝนธนสุนทรก็เป็นแม่ แม่นะเขา ชอบคนนี้เขาชอบรวยอันนี้เขาคนขี้เหล้าเขาชอบคนกินเหล้าก็เลยชอบคนนี้ แต่คนนี้ตัวนี้คนนี้จริงใจคนนี้ก็จริงใจเหมือนกันจริงใจเหมือนกันพี่ผมเล่าคนเดียวเลยเนี่ย อ๋อลูกชายโปรดิวเซอร์ลูกชายครับก็เลยจะฉุลหกชุลมุนไปหน่อยๆนึงกับเรื่องเขาทั้งสองคน เขาก็อาจจะเลือกไม่ถูกแล้วแหละแต่แม่เนี่ยแม่กับพ่อเนี่ย ชอบคนละแบบชอบผู้ชายคนละแบบ
อืมอันนี้ก็เห็นว่านะคะว่าน่าจะเลือกกันไม่ถูกอยู่เหมือนกัน
ใช่งั้นเลือกลุงดีกว่าเลือกลุงหม่ำเลยถ้าเลือกใครไม่ถูก เพราะในเรื่องเขาแบบ จะเฉือนกันหน่อยนึง
ใช่ ก็ใน character ส้มค่ะเป็นแม่ค้าส้มตำก็คือเป็นบทบาทที่อุ้มยังไม่เคยได้ลองมาก่อนด้วยค่ะก็ดีใจมากๆที่ได้มาเล่นภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะ
ก็ ตื่นเต้นครับ แล้วก็รอคอยมาก รอคอยมากพอพี่หม่ำบอกว่าอยากจะทำ หนังที่มันเป็นเกี่ยวกับอีสานอีก
ครับ
แล้วก็มีความ เชื่อมโยงกับส้มผักเสี้ยนด้วยอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่าผมคิดถึง แล้วผมก็เชื่อว่าแฟนๆหนังก็คิดถึง
ครับส้มผักเสี้ยนใช่
ใช่ครับแล้วพอ
ทีนี้มาแฝดเลยนะครับบอกไว้ก่อน
ครับต้องเล่นเป็นสองคน
<laughs>
แล้วพออ่านบทแล้วผมว่า มันดีมากเลยครับบทมันดีมากมันน่าสนใจมาก ได้เจอกับ พี่พรศักดิ์ส่องแสงได้เจอกับเต้ยได้เจอกับอุ้ม
ครับ
ได้เจอกับพี่หม่ำอีก
มันคล้ายๆต่อ เป็นเรื่องของน้อง เป็นเรื่องของน้อง
คือตัวละครเดิมมันก็จะมีไอเซียน
ครับ
แล้วก็มีพระมหาชัย
ใช่
ที่ไปเจอกันแต่ว่าตัวเราเองเราต้องเล่นเป็นไอ้น้อยด้วยไอ้น้อยกับไอ้เซียนมันเป็นพี่น้องกันเป็นฝาแฝดกัน
น้อย แฝด
คนหนึ่งอยู่นครพนมมั้ง
ใช่อีกคนหนึ่งเยอะอยู่ยโส
อีกคนหนึ่งอยู่ ครับ ครับ
ครับ ผมก็เหมือนเป็นเจ้าของโรงงานครับเจ้าของโรงงานเป็นคนมีเงินในพื้นที่ครับ ครับ
จริงๆแล้วก็มีเงินอยู่แล้วนะ
ไม่จริงๆแล้วไม่ค่อยมีครับ ครับก็มาหลงรักกับ คุณปาครับแล้วก็ เหมือนจะเป็นคู่ปรับนะครับ
ครับ
กับพี่โน่ครับ
สรุปชื่อส้มหรือชื่อปลานะ
เอ้ยอันนี้ส้มอันนี้พี่ปาเอ้ย
อันนี้ส้ม อ๋อนี่ส้มนี่ส้ม
ปลา
ผมปาผมปานี่
นี่ปลา อ่า
ครับ
แต่ว่าไอ้ตัวไอ้เสี้ยนเนี่ยเคยผิดหวังกับไอ้ส้มมาแล้วนะ
อ๋อเหรอ
ใช่ตัวเสี้ยนพี่ชายเราอะ
อ๋อ
แล้วดันมาชื่อเดียวกันอีกเพียงแค่อยู่คนละจังหวัด
อ๋อ อ๋ออ๋อ
เออ
ผมก็เพิ่งรู้พร้อมทุกคนวันนี้แหละครับ
ก็รักนางเอกเหมือนกันครับรักไม่แพ้พี่โน่นะครับก็อยู่ที่ว่า ไม่รู้ว่านางเอกจะเลือกใครครับต้อง รอชมดูครับ ครับ
ครับผมก็
พูดเป็นมั้ยเนี่ย
เป็นอยู่ก็คง ก็แล้วแต่คุณหม่ำเขาเพราะว่าผมยังไม่ดูบทเลยแต่ว่าเขาให้เล่นอะไรก็เล่น ก็รู้มาว่ารับบทเป็นพ่อของ
พ่อนางเอก
นางเอกว่างั้น
แล้วใครเป็นเมียในเรื่อง
ก็คงเป็นฝน
ฝนอะไร
ธนสุนทรนะ
เป็นเมีย
<laughs> เดี๋ยวดูในเรื่องกันแล้วกันนะครับ
ครับ
ผมก็ยังไม่เข้าใจบทเหมือนกัน
ในเรื่องก็กึ่มๆหน่อยในเรื่องกึ่มๆหน่อย
เออ
ก็เอาชีวิตจริงไปเลย
เออ
กึ่มๆด้วย
เออ
โอเคเดี๋ยวให้เป๊กไปด้วยเล่นไปด้วยเลย
ว่างั้น ถูกต้อง <laughs> เออ
วันนี้ก็เมื่อคืนก็โกนหัวรอเลยเพราะได้เป็นพระเป็นมหาชัยต่อเนื่องแต่ย้ายวัดจำพรรษาแค่นั้นเอง
เออ
ก็เป็นเรื่องราวของ อีกแหละ เนี่ยก็อีกแหละ สามคนเนี่ย เห็นผมเป็นพี่ชอตพี่อ้อยเรื่องไงไม่รู้มาปรึกษาอยู่นั่นแหละเป็นพระ มาปรึกคนอื่นก็เยอะแยะไม่ปรึกษาละมาปรึกษากับพระมหาชัยนี่แหละพอเรื่องราวก็จะอยู่เท่านี้แหละ
ใช่
แล้วก็เรื่องคุณพ่อคุณแม่เขาด้วยเป็นชอบต่างกัน
ใช่
พ่อก็จะโมโหแม่ก็จะโมโห
เออ
รักลูกเขยคนละแบบ
เออ
คนละคน นางเอกจะเลือกใคร
ครับ ครับ
บอกเลยเอาโตโน่ก่อนเลยวันนี้เลยนะ
โอ้โหมั่นใจแล้วเหรอ
ครับผม ที่ไม่มั่นใจแต่ว่าเจ้าของหนังเขามั่นใจ
ครับผมก็ 29 เมษายนครับ ปี 2564 ครับ ปีหน้าครับ
ครับ
เจอกันครับผม
ส้มปลา
ส้มปลาน้อยครับ
เล่นเป็น
ส้ม เอ้ย ไม่ใช่น้อย
น้อย
ครับ
อุ้ม
แล้วค่ะ เล่นเป็นส้มค่ะ ก็ฝากด้วยนะคะสำหรับภาพยนตร์เรื่องส้มปลาน้อยค่ะ
วันที่เท่าไหร่จ๊ะ
วันที่ 29 เมษายนปีหน้าค่ะ
อุ้มเล่นเป็น
ส้มค่ะ
เต้ย
ผมนะครับรับบทเป็นปานะครับก็ฝากด้วยนะครับนี่เป็นภาพยนตร์อีกเรื่องหนึ่งที่ได้ร่วมแสดงกับพี่หม่ำนะครับแล้วก็พี่โน่นะครับเป็นไอดอลผมตั้งแต่เด็กๆแล้วครับ
ครับ วันที่เท่าไหร่
วันนี้29นะครับ
ปีไหน
เมษายนปี64ครับ
64 นะครับพี่พรศักดิ์
ครับผม
ครับผม
สักกึบไหม
เดี๋ยว <laughs> รับบทเป็นพ่อของนางเอกนะครับ
ครับ
ก็
อย่าลืมวันที่
ยี่ อะไรนะ
29
29
เมษายน
เมษา
ปี
64
64
นั่นแหละครับพอกัน
อย่าลืมไปดูกัน
ครับผม
ครับก็ขอบคุณทุกท่านครับ
ขอบคุณทุกท่านนะครับ
สืบเชื้อสายแห่งราชสกุลหลวงราชสกุลพรหมจรรย์ลำดับที่ 125 แห่งกรุงศรีอโยธยา ณ โอกาสบัดนี้ได้รับการอนุญาตจากครูบาอาจารย์เจ้าพิธี ในการเชิญองค์พระคณปติ มาขจัดปัดเป่าซึ่งอุปสรรคทั้งหลาย ณ โอกาสบัดนี้ ข้าพระพุทธเจ้า ขอรัตนาอัญเชิญทิพยสภาวะ แห่งองค์พระศรีคเนศเจ้าก้าวหน้าก้าวปางแห่งเมืองปูเล่ประเทศอินเดีย และปางสิทธิวินายะแห่งเมืองมุมไบได้โปรดเสด็จมาจากเทวสำนักอมรทิพย์สวรรค์วิมานแมนชั้นฟ้า รัตนมนเทียนทอง มาประสิทธิ์ประสาท ให้ภาพยนตร์เรื่องส้มปลาน้อย จงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จ วัครตุนดมหากายา ชูริโกติสมัปปภา นรวิดัมคุรุเมเดวะ สุสารวกายเย สุสารวดา โอมกังกนปตเย นะโม นะมะ สีสิทธิวินินายกนะโม นะมะ อัสตวินายกนะโมนะมะ กนปฏิปปาโมรยาณโอกาสบัดนี้ ขอองค์พระศรีคเนศเจ้าองค์พระคณปติ ทุกภาคทุกปางทุกอวตารแห่งพระองค์ ได้โปรดเสด็จมายังทิพยญาณณสถานที่แห่งนี้ยังผลให้บริษัท M Picture M39 และบั้งไฟ ตลอดทั้งผู้ซึ่งทำ production เกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องส้มปลาน้อย จงพลันสำเร็จ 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 ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์อายัมพัฒนตา